สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิ่นมณีชมอิน
ดิฉันนางสาววรารัตน์ทองพงศ์
พวกเรานักศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็จะมาแนะนำสาขาวิชาคณิตศาสตร์ให้ทุกคนรู้จักกันค่ะ
สาขาวิชาคณิตศาสตร์ของเรามีหน้าที่ผลิตบัณฑิตหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ หรือเรียกว่าครูคณิตศาสตร์ ออกไปสู่สังคมเป็นเวลายาวนานหลายสิบปี ซึ่งครูคณิตศาสตร์ที่สอนพวกเรามาส่วนหนึ่งก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่ค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันนะคะ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ของเราก็ยังคงทำหน้าที่ผลิตครูคณิตศาสตร์อยู่ค่ะ นอกเหนือจากนั้นยังมีหน้าที่พัฒนาครูคณิตศาสตร์ที่ประจำการอยู่แล้ว ให้มีพัฒนาทางด้านความรู้ ความสามารถให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงค่ะ
สาขาของเรามีคณาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถทั้งสิ้นจำนวน 11 ท่านค่ะ มีใครกันบ้างไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้รู้จักคณาจารย์ของเราครบแล้วนะคะ ต่อไปดิฉันก็จะมาแนะนำให้รู้จักศิษย์เก่าของสาขาเราค่ะ ซึ่งพี่ๆก็จะมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากจบที่นี่ไปแล้ว ได้ประสบการณ์อะไรบ้าง ได้เรียนรู้อะไรบ้างค่ะ
เริ่มจากท่านแรก ท่านเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต1และท่านยังได้รับรางวัลเพชรเทพสตรีประเภทศิษย์เก่าดีเด่นประจำปี 2562 ศิษย์เก่าท่านนี้คือ นายสุประสิทธิ์นุ่มฤทธิ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุภสิทธิ์นุ่มฤทธิ์ ปัจจุบันทำหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต1เป็นศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในสาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผมมีโอกาสเป็นคุณครูผู้ช่วยนะครับ รุ่นแรกในปีพุทธศักราช 2548 จนมีความก้าวหน้าต่อมาในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา จนปัจจุบันนะครับเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต1ก็อยู่ใกล้กับมหาลัยของเรานี่แหละครับ จะเห็นว่ามหาลัยของเราเนี่ย เป็นมหาลัยดีใกล้บ้านที่สามารถฝึก สร้างคุณครูที่ดีเกิดขึ้นมาในอนาคตนะครับ อยากให้น้องๆมีโอกาสเข้ามาได้รับประสบการณ์ที่ดีในเรื่องของวิชาความรู้ตลอดจนประสบการณ์ชีวิต จากมหาลัยของเราจากท่านคณาจารย์ต่างๆ ที่มีความรู้ความสามารถตลอดจนรุ่นพี่ที่มีความก้าวหน้าในสาขาวิชาชีพต่างๆ จะสามารถแนะนำ บอกกล่าว ให้โอกาสให้กับน้องๆได้นะครับ เชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในสาขาวิชาคณิตศาสตร์ของเราครับ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าศิษย์เก่าของสาขาเรานะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานระดับสูงมากเลยค่ะ ศิษย์เก่าท่านต่อไปนะคะ เป็นคุณครูอาชีวะค่ะ ท่านได้รับการยอมรับมากมายจากเพื่อนร่วมงานและนักศึกษาในเรื่องของความสามารถในการสอนค่ะ ปัจจุบันท่านเป็นครูชำนาญการที่วิทยาลัยเทคนิคนครนายก ศิษย์เก่าท่านนี้คือนายอาคมนาคน้อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอาคมนาคน้อย เป็นศิษย์เก่าสาขาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี รหัสนักศึกษา 441120128 ผมเป็นคนเดียวนะครับในห้องที่ ทำงานอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคนครนายก สิ่งที่ผมได้รับจากสาขาคณิตศาสตร์ คือความเป็นพี่น้องที่รักใคร่กลมเกลียวกันตั้งแต่ชั้นปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 และปีที่ 4 ซึ่งสามารถนำไปใช้ในสถานศึกษา ในการทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข และสิ่งที่ผมได้จากครูอาจารย์ ในสาขาคณิตศาสตร์ก็คือนะครับได้รับความรู้ที่นำไปสู่ การศึกษาสอนให้เด็กเป็นคนที่มีความรู้คู่คุณธรรม นำไปใช้ในชีวิตการทำงานในสังคมได้อย่างมีความสุขครับผม
ศิษย์เก่าอีกท่านเป็นนักวิชาการที่มีความรู้ความสามารถ และท่านยังเป็นอาจารย์ของพวกเราด้วยค่ะ ปัจจุบันเป็นอาจารย์คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ศิษย์เก่าท่านนี้คือ อาจารย์ดร.สัญชัยชูชีพค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรสัญชัยชูชีพครับ ตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับ ก็สำหรับผมนะครับเป็นศิษย์เก่าสาขาวิชาคณิตศาสตร์ของเทพสตรีนี่แหละตั้งแต่ปี 2547 ซึ่งตัวผมก็ได้เรียนรู้ในหลักสูตรครู 5 ปีเป็นรุ่นแรกเลย ได้ทั้งความรู้ทักษะการดูแลจากอาจารย์จากเพื่อนๆรุ่นพี่รุ่นน้อง เป็นมิตรภาพที่เราหาจากที่ไหนได้ค่อนข้างยาก เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะสนิทกันมาก แล้วก็มีอะไรจะปรึกษากันตลอด ในเวลาที่เราฝึกสอนเนี่ยความรู้ที่เราได้จากการที่เราเรียนในสาขาวิชา สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนให้เต็มที่ได้ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เราสามารถเอาไปใช้ปฏิบัติงานจริงได้ในสถานศึกษา ถึงแม้ว่าผมจะเลือกมาเรียนทางสายวิชาการต่อไม่ได้ต่อไปสายคณิตโดยตรงก็ตาม แต่สิ่งที่ผมเลือกคือผมต้องการที่จะมาเป็นครูของครูอีกทีหนึ่งดังนั้นทักษะความรู้ที่ผมได้จากการเรียนมาเนี่ยผมก็เอามาใช้ในการสอนนักศึกษาได้เช่นกัน นอกเหนือจากนี้ไม่ใช่แค่ทักษะในการสอนอย่างเดียว แต่ทักษะอื่นๆ เราก็สามารถเอามาใช้ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เอามาใช้ในการพัฒนาตนเอง ดังนั้นสาขาวิชาคณิตศาสตร์ให้อะไรมากกว่าที่คุณคิด ดังนั้น ขอเชิญชวนนักเรียนทุกคนนะครับ เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคณิตศาสตร์ด้วยกันกับเรานะครับ
ค่ะต่อไปนะคะพวกเราสองคนก็จะพาไปดูกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะว่าสาขาคณิตศาสตร์ของเรามีการเรียนการสอนยังไงมีเครื่องมือหรือสื่อที่ทันสมัยมากแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
นอกจากกิจกรรมการเรียนการสอนที่ได้เห็นแล้ว พวกเราที่เรียนอยู่ที่นี่ก็ได้ฝึกทดลองสอนในชั้นเรียน ซึ่งเรียกว่า Micro Teaching ด้วยนะคะ
ค่ะหลังจากที่พวกเราได้เรียนในชั้นเรียนแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่เราจะต้องลงฝึกสอนในโรงเรียนจริงๆแล้วเดี๋ยวตามพวกเรามาดูพี่ๆที่กำลังฝึกสอนกันเลยค่ะ กิจกรรมในมหาวิทยาลัยของเรานะคะมีหลากหลายให้พวกเราได้เข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นค่ายคณิตศาสตร์ค่ายอาสาพัฒนาการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้หรือการฝึกอบรมเพิ่มความรู้หรือทักษะความเป็นครูซึ่งกิจกรรมทั้งหมดเหล่านี้นะคะจะพัฒนาให้พวกเราเนี่ยมีความเป็นครูที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้รู้จักสาขาวิชาคณิตศาสตร์ของเรามาพอสมควรแล้ว ทำให้เห็นว่ากว่าจะจบไปเป็นครูคณิตศาสตร์ที่เก่งๆอย่างพวกพี่ๆ นั้นไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าอยากรู้จักสาขาคณิตศาสตร์ของเรามากขึ้น สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือ inbox สอบถามได้ที่ Facebook Fanpage สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้ค่ะ
สำหรับวันนี้เราก็ได้พาเพื่อนๆ น้องๆ มาทำความรู้จักสาขาของเราแล้ว ไว้มาเจอกันที่
สาขาวิชาคณิตศาสตร์
สาขาวิชาคณิตศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีค่ะ